สั้นๆนิดหนึ่งนะครับกรณีของดาตอร์ปิโด
ครับ
นะฮะหรือว่าดารณีชาญเชิงศิลปกุลนะครับ วันนี้ที่ศาลอาญารัชดาเนี่ยนะครับก็ศาลอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะฮะ กรณีที่ดาตอร์ปิโดนั้น ไปขึ้นเวทีปราศัยที่ท้องสนามหลวงนะครับในช่วงระหว่างเดือนมกราคมถึงมิถุนายน 51 นะครับ เวทีของนปช.แล้วก็ตกเป็นจำเลย ในคดี หมิ่นสถาบันตามมาตรา 112 นะครับก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นก็ได้มีคำพิพากษาว่าให้จำคุกเป็นเวลา 15 ปีนะฮะจำคุก 3 กระทงกระทงละ 5 ปีรวมทั้งหมด 15 ปีด้วยกันแล้วก็อุทธรณ์ต่อนะครับ ซึ่ง พฤติกรรมของดาตอร์ปิโดเนี่ยก็ขึ้นเวทีแล้วก็ไป กล่าวคำพูดจาบจ้วงล่วงเกินนะฮะเปรียบเทียบเปรียบเปรย แล้วก็พยายามที่จะ ชี้ให้หลายคนเข้าใจว่าทั้งสองพระองค์นั้นอยู่เบื้องหลังการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรเนี่ยนะครับ วันนี้ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะครับ เพราะเห็นแล้วว่าพฤติกรรมของจำเลยเนี่ยทำให้สถาบันเสื่อมเสียเกียรติยศชื่อเสียงเห็นควรให้ลงโทษสถานหนักเพื่อไม่ให้บุคคลอื่นกระทำเป็นเยี่ยงอย่างนะครับที่ศาลชั้นต้นพิพากษามานั้นชอบแล้วอุทธรณ์จำเลยฟังไม่ขึ้น ยืนตามศาลชั้นต้นก็คือจำคุก 15 ปีเหมือนเดิมนะฮะ
อืม
ซึ่งตัวของดาตอร์ปิโดนี่เขาจำคุกมาแล้วประมาณ 5 ปีเศษ
อืม
วันนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเล็กน้อยนะครับบอกว่า ตลอดระยะเวลาที่ถูกจำคุกมา 5 ปีเนี่ย ไม่เคยมีแกนนำนปช.คนไหนเนี่ยเดินทางไปเยี่ยมเลย
อืม
อืม
นี่ฮะ
อืมอืม
ก็จะมีแต่เพียงคุณสุดารังกุพันธ์แกนนำกลุ่มปฏิญาณหน้าศาลเท่านั้นที่มาเยี่ยม
ครับ
แต่ว่าแกนนำนปช.คนอื่นเนี่ยไม่เคยมี
ครับ
นะฮะ
อ่า
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพ้นโทษแล้วเนี่ยจะยังไม่แน่ใจว่าจะร่วมต่อสู้กับกลุ่มนปช.ต่อไปอีกหรือไม่
อืม
ยังไม่แน่ใจ <laughs> ยังจะ
คือ
ไปสู้อีกเหรอ
ยังไม่แน่ใจ
ยังเหลือ อีก10 ปีนะที่ต้องอยู่ที่นั่นอ่ะ
โอ้โห จนป่านนี้เลยแบบยังไม่แน่ใจอีกเหรอ ไม่มีใครไปเยี่ยมไหมไม่มี
ไม่มี
ใช่ไหมฮะเขาเป็นรัฐมนตรีเขาเป็นที่ปรึกษานายกเขาเป็นเลขานุการเขาเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีเขาเป็นเลขานุการรัฐมนตรีอะไรกันไปเยอะแยะแล้ว
ครับ
อืม
ครับ
ใครก็จะมาเยี่ยมคุณดาแหละเพราะคุณดาก็โอ้โหออกจะแบบ พูดชัดซะขนาดนั้น
อืมอืม
ยังสงสัยว่าคุณดาจำเลยเนี่ยจะอุทธรณ์ทำไหมเพราะว่าโดย วัตถุพยานที่เป็นเทปเนี่ยนะฮะจากตำรวจสายสืบสน.ชนะสงคราม3นายที่เข้าไปบันทึกเสียงเนี่ย มันชัดอ่ะ
อืม
นะคุณดาอุทธรณ์เนี่ยคุณดาจะเอาอะไรมาคัดง้างอ่ะ
ใช่
ครับ
มันไม่มีอ่ะ นี่ถ้าเกิดฎีกาก็เสร็จอีกอ่ะ
อืม
เพราะเสียงมันชัดมากนะฮะ
อืม
และหลายคนก็อาจจะเคยได้ฟังเพราะเขาตอนนั้นก็มีการส่งต่อกันนะทางอีเมลเนี่ยโอ้โหคุณดานี่ไม่ธรรมดาเลย
ใช่ครับ
คือแบบพูดแบบไม่ได้พูดธรรมดาแบบพูดแบบตะโกนด่าเลยอะ
ครับ หยาบคายด้วย
หยาบคายมาก
ครับ
ชัดมาก
นะฮะโอ้โห
นะเห็นแบบนี้แล้วก็ได้แต่สมน้ำหน้าฮะ
นี่นะฮะ